ข่าวสารฉับไว ทันใจปวงชน ประมวลผลเหตุการณ์ ผ่านข่าวท้องถิ่นประจำวัน เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปด เมกะเฮิรตซ์ วิทยุแห่งประเทศไทยจังหวัดพัทลุง
คืบหน้าการแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือ นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า สถานการณ์ พี เอ็ม สองจุดห้า ในภาคเหนือล่าสุด พบว่าจุดกำเนิดของจำนวนฮอตสปอตส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากประเทศไทย โดยมีจำนวนฮอตสปอตในเมียนมากว่า เจ็ดพันหกร้อย จุด ในลาวกว่า ห้าพัน จุด ในไทยราว หนึ่งพันหกร้อย จุด ดังนั้นจึงเห็นได้อย่างชัดเจนว่าปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในปัจจุบันมีสาเหตุหลักมาจากฝุ่นควันข้ามพรมแดน ทั้งนี้นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้ประกาศเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัย และเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย กรณีฉุกเฉินอัคคีภัยไฟป่า ตามขั้นตอนของแผนการจัดการปัญหาวิกฤตมลภาวะทางอากาศรวม ห้า อำเภอ โดยมุ่งเป้าไปในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงในบางตำบล ภายในเขต ห้า อำเภอ ที่ส่วนใหญ่มีพรมแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อเร่งเปิดทางให้การช่วยเหลือ หรือบรรเทาทุกข์ด้านสาธารณสุข ให้สามารถเข้าถึงพื้นที่ได้เร็วที่สุด หลายภาคส่วนในจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมประชุมหารือ แนวทางดูแลประชาชนในช่วงฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เตรียมพร้อมมาตรการ Work from Home เพื่อรักษาผู้ป่วยทางเดินหายใจและกลุ่มเปราะบาง รวมทั้งมาตรการดูแลประชาชนและนักท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ท่ามกลางสถานการณ์หมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กที่ยังคงรุนแรงต่อเนื่อง และส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน ทั้งนี้จะมีการประเมินสถานการณ์และเตรียมให้ประชาชน Work from Home งดกิจกรรมกลางแจ้ง ลดผลกระทบด้านสุขภาพจากฝุ่นละออง โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่า จังหวัดเชียงใหม่ได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในช่วงเดือนมีนาคมถึงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา ยังมีปริมาณการเผาอยู่มาก บางวันมีการเผากว่า ห้าร้อย จุด แต่ก็เข้าดำเนินการดับไฟอย่างเร็วที่สุด อย่างไรก็ตาม ยังมีปัญหาการเผาจากประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา มีการเผากว่า เจ็ดพัน จุด สังเกตได้จากการที่อำเภอที่อยู่เขตชายแดนมีค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สูงมาก ซึ่งก็ได้ระดมสรรพกำลังเข้าทำการแก้ไข รวมถึงใช้เครื่องบินฝนหลวงบรรเทาสถานการณ์ ซึ่งขึ้นบินทุกวัน โดยจะเห็นว่าค่าฝุ่นในช่วงเช้าสูง ช่วงบ่ายจะลดลง ขณะที่ด้านสุขภาพได้ดำเนินการด้านสุขภาพร่วมกับทุกภาคส่วน ทั้งการทำห้องลดฝุ่น การจัดหาหน้ากากอนามัย จัดซื้อหน้ากากกันฝุ่น สาม ล้านชิ้น กระจายแจกประชาชน ให้ครอบคลุมและทั่วถึง รวมถึงแจกให้นักท่องเที่ยวด้วย การรักษาพยาบาลที่ประชาชนทุกคนสามารถเดินเข้ามารับบริการได้ตามสิทธิที่รัฐให้การดูแลอยู่แล้ว ที่โรงพยาบาลรัฐทุกแห่ง มีการส่งอสม.ไปดูแลกลุ่มเปราะบาง ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เชิงรุกทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอ เพื่อให้เข้าถึงทุกพื้นที่ ในส่วนของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ส่งเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานทุกวัน ทั้งภาคพื้นดินและอากาศ แต่ไม่เพียงพอ จึงต้องการกำลังพลเพิ่มเพื่อมาช่วยกัน ไม่ว่าจะเป็นทหารหรือจากทุกภาคส่วน เพื่อไปช่วยสกัดไฟตามแนวชายแดนต่างๆ จบ